สวัสดีครับ เกียรติกร บริษัท เค อาร์ Wealth Technology นะครับ วันนี้ทางผมนะครับสั่งของมาจากโกดังที่กรุงเทพนะครับ เป็นตัว เกจวัดอุณหภูมินะครับของยี่ห้อ VDH นะครับ ซึ่งทางลูกค้าสั่งมาทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการส่งของให้ลูกค้านะครับ เราต้องมาตรวจเช็คกันก่อนนะครับ ว่าอุณหภูมิ ใกล้เคียงกันทุกตัวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับตัวที่หนึ่งนะครับ อธิบายเรื่องสินค้าก่อนนะครับ จริงๆสินค้าตัวนี้ก็ได้อธิบายไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เป็น เกจวัดอุณหภูมิหน้าปัดหนึ่งร้อยมิลนะครับ เป็นตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะครับ หางเนี่ยครับตัวโผบวัดอุณหภูมิเนี่ยสายยาว หนึ่งจุดห้า เมตร เลนส์การวัดอยู่ที่ลบห้าสิบนะครับถึงห้าสิบองศา อ่าเป็นรุ่นที่ลูกค้านิยมใช้กันมากนะครับแล้วก็ทางผมเองในนามตัวแทนขายของยี่ห้อนี้นะครับ ก็ เราขายมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อที่มันไม่มีปัญหาเลยนะครับ คือถ้าจะเสื่อมก็ตามสภาพอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับตัวที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับอุณหภูมิไหมครับ จะอยู่ประมาณสามสิบต้นๆตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ นี่ครับ นี่ทุกตัวบรรจุกล่องอย่างนี้หมดเลยนะครับ นี่ตัวที่สี่ นี่ครับ นี่อุณหภูมิจะอยู่ ซึ่งรุ่นนี้นะครับค่าการผิดพลาดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณบวกลบสององศานะครับ ตัวที่หกนะครับ ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด อืม ก็การตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั้งแปดตัวนะครับ นี่ครับก็อันนี้จะอยู่ประมาณสักสามสิบเอ็ด โอเคทั้งแปดตัวนะครับเดี๋ยวทางบริษัท เค อาร์ Wealth นะครับจะส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ เรื่องพวกอะไหล่เครื่องเย็นนะครับอุปกรณ์เครื่องเย็นต่างๆนะครับสามารถสอบถาม ตามเบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ขึ้นหน้าจอได้นะครับ ผมเกียรติกรรับสายนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ